สวัสดีค่ะ มาทำคลิปต่อจาก เอ่อ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่จะ ทำมะนาวกระจกนะคะ ตอนนี้ก็หั่นมะนาวให้ชิ้นเล็กบางๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็แกะเม็ดออกนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือ แช่ แช่เกลือผงเกลือค่ะ ห้านาที แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาไปลวกอีกห้านาทีนะคะ เอาไปต้มห้านาทีแล้วก็ตักออกมานะคะ แล้วก็มาล้างน้ำ แล้วก็ ขั้นตอนอีกต่อไปก็จะ ตั้งน้ำร้อน แล้วก็เอาน้ำตาลใส่ แล้วก็เชื่อมต่อไปจนกว่าจะเป็นกระจกนะคะ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ขอกด ขอให้กด ซับสไครบ์ ให้ป้าพัฒนุชด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ